สวัสดีครับทุกคน อัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ วันนี้ลิซ่ามา Happy Birthday พี่ Jisoo เรียบร้อยแล้ว น้องเล็กแห่ง Blackpink นะครับ เขามา Happy Birthday พี่ใหญ่พี่จีจาก Blackpink เหมือนกัน ลง ไอ จี Story พร้อมกับอวยพรนะครับ Happy Birthday to my quick change mate คู่หูเปลี่ยนชุดเร็วของลิซ่านั่นเอง เพราะพี่ Jisoo กับลิซ่านั้นชอบอยู่ห้องแต่งตัวด้วยกัน ตอนที่โชว์คอนเสิร์ตหรือว่าไปทัวร์คอน และแต่งตัวไวกันมากๆ นี่แหละคือคู่หูแต่งตัวเร็วของลิซ่า และอีกอย่างคือขาแก๊งความเป็นคู่หูฮอตพอตที่สุดเจอกันเมื่อไหร่ก็คือต้องไปกินฮอตพอตไปกินชาบู วันนี้ลิซ่ามา Happy Birthday พี่จี้แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการส่งของขวัญวันเกิดไปให้กับพี่ Jisoo ที่บ้านหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้พี่ Jisoo ก็น่าจะอยู่ที่เกาหลีใต้ และลิซ่าก็อยู่ที่เกาหลีใต้เหมือนกันกำลังถ่ายทำภาพยนตร์อย่างไชโก ไม่แน่นะทุกคนเขาอาจจะมีการไปเจอกันแล้วก็พาไปกินฮอตพอตเออเราอาจจะได้เห็นโมเมนต์แบบนั้น ยังไม่พอมีอีกหนึ่งโมเมนต์นะครับแฟนๆแอบสังเกตตอนที่พี่อลิสนั้นลง ไอ จี Story เป็นรูป truck food นะเป็น food support ของมินนี่แล้วก็หลุยส์วิตตอง มีหนึ่งรูปเป็นรูปที่พี่อลิสถ่ายกับรถ truck food ของมินนี่นะครับเราจะเห็นว่ามุมด้านข้างนั้นจะมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ และกางเกงอินเตอร์เขาลองเอาไปเทียบแล้วมันคลับคล้ายคลับคลากับกางเกงของลิซ่ามากเลย ตอนที่ลิซ่านั้นทุกคนน่าจะจำได้นะครับ ตอนที่ลิซ่าปลอมตัวเป็นลาบูบู จะมีกางเกงกางเกงหนึ่งที่เป็นลายน้องเสือดาวเนี่ยผู้หญิงที่เป็นน้องเสือดาว เขาก็เลยเดาว่าเฮ้ยหรือว่าลิซ่านะ แต่ว่าพี่อลิสพยายามถ่ายไม่เห็นลิซ่าแต่บังเอิญบังเอิญลิซ่าขยับเข้ามาอยู่ในเฟรมพอดี น่าจะไปกินกาแฟกินขนมที่เป็น food support ที่เขาส่งมาให้ น่ารักมากเลยนะครับ ไม่ได้ละเลยความใส่ใจของทั้งเพื่อนสาวมินนี่แล้วก็หลุยส์วิกตองที่เข้ามา support ก็มีแวะไปทานไปถ่ายรูปเดี๋ยวน่าจะเอามาลง ไอ จี Story ให้เรานั้นได้เห็น ว่าแต่ละเครื่องดื่มนั้นเป็นอะไรยังไงบ้างและลิซ่า choose เครื่องดื่มอะไรมาดื่ม choose ขนมอะไรมาทาน และในตอนนี้ล่าสุดดูเหมือนว่าพี่ Jisoo จะมา reply ไอ จี Story ของลิซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่พอแถมใส่เพลง Lifestyle ใน ไอ จี Story ตอนที่ reply ไปด้วย I miss you Lily I love you หัวใจสีเหลืองน่ารักที่สุดเลยใส่ใจลิซ่าถึงขั้นอิโมจิหัวใจสีเหลืองสีที่ลิซ่าชอบ เอาเป็นว่าทุกคนอย่าลืมเข้าไปอวยพรวันเกิดให้กับพี่ Jisoo พี่ใหญ่จาก Blackpink ด้วยนะครับ เรามาอัปเดตสั้นๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ